สวัสดีครับมาดูที่ ปักใต้ของยูเครนพี่น้องจังหวัดเคอร์ซอน รัสเซียก็ยังใช้แกรนนะพี่น้อง BM-21 โจมตีเข้าไปที่ฝั่ง เคอร์ซอน เป็นปักใต้ของยูเครน ตัวนี้น่าจะเป็นเรดาร์นะพี่น้องอุปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศที่รัสเซียเอามาติดตั้ง จากนั้นก็ใช้กระป๋องลิง ถล่มเข้าไปไม่หยุดนะพี่น้อง ทุกวันนี้ก็ยังเดือดตลอด ปักใต้ก็เดือดแล้วก็ ตะวันออกคาคิฟก็เดือด ใครลุกลานใคร ถ้าดูตามท้องเรื่องน่าจะเป็นรัสเซียนะพี่น้องเป็นฝ่ายลุกลาน อ้างว่ายูเครนนั่นแหละไปจะไปอยู่กับนาโต้หาว่านาโต้จะมาล้อมรอบตัวเอง รัสเซียก็เห็นแก่ตัวนะพี่น้องถ้าไม่พอใจนาโต้ก็แทนที่จะไปเล่นนาโต้ไม่พอใจอเมริกาแทนที่จะไปเล่นอเมริกาใช่ไหม ประเทศแบ่งเขตเรียบร้อยแล้วยูเครนก็จะไปอยู่กับใครอะไรที่ไหนมันก็เรื่องของเขาใช่ไหมแต่ตัวเอง ไป หาเรื่องเขาไปลุกลานเขาจุดจบต้องรอดูจุดจบนะพี่น้องว่าคนที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ยจะเป็นยังไง ส่วนที่ จังหวัดโดเนตนะพี่น้องโดเนตลูฮันเขตดอนบัสเนี่ยยูเครนก็ยังขนกองกำลังออกมาต่อสู้กับ รัสเซีย อันนี้คือแนวหน้าของโดเนตลูฮันนะพี่น้องกลุ่มก้อนกองกำลังของ ยูเครนเขาก็ยังปะทะอยู่นะ ยังขนกองกำลังมาสกัดเพื่อขึ้นมาลุกลานแบบเต็มที่เหมือนกัน ทหารเขามาอยู่ตรงนี้เขาทำอะไรเขาหลบนะพี่น้อง ฝั่งหนึ่งยิงฝั่งหนึ่งหลบ บางช่วงก็ต้องหลบนะต้องขุดหลุมหลบนะถ้าหากพวกขีปนาวุธอะไรมา พวกแกน21 BM 21 BM 27ถ้ามันซัดเข้ามา ป้องกันได้ไหม มันน่าจะป้องกันได้ระดับหนึ่งนะพี่น้องไม่ใช่ทั้งหมดนะอันนี้คือนักข่าวสายสนามรบเขาพาไปดู ว่าที่ตะวันออกของคาคิฟเกิดเหตุอะไรขึ้นยูเครนก็ยังปักหลักสู้นะพี่น้อง เสียงอาวุธยุทโธปกรณ์ถ้าดูต้นคลิปต้นฉบับนี้ก็ยังซัดกันไปซัดกันมา บริเวณนี้เสียงปืนเสียงระเบิดเสียงขีบ เสียงปืนเสียงระเบิด ยังซัดกันตึ้มตั้มตึ้มตั้มนะพี่น้องถ้าฟังตามเสียงจริงแล้วก็ มันดังแรงมากเลยอยู่ห่างจากจุดนี้บริเวณนี้ไม่ไกลเท่าไหร่พี่น้องยังมีทหารยูเครนตอบโต้แล้วก็ฝั่งรัสเซียก็ยังซัดเข้ามาแบบเต็มที่เป็นตะวันออกของคาคิฟ โดเนตลูฮันนะ ยังขนกองกำลังออกไปต่อสู้แบบเต็มที่ นับถือน้ำจิตน้ำใจเขานะพี่น้องเป็นประเทศหนึ่งที่ถูก ประเทศที่อ้างว่าตัวเองระดับโลกเป็นระดับโลกเป็นลุกลานแต่ว่ายูเครนเขายังปักหลักสู้นะนับถือน้ำใจเขา ถ้าเป็นประเทศอื่นนะพี่น้องป่านนี้ก็คงจะยอมแพ้ไปแล้วใช่ไหม แต่ว่ายูเครนนะไม่ยอมแพ้ ยังประกาศสู้ต่อ ถ้าดูสงครามที่ผ่านมารัสเซียไปลุกลานอัฟกานิสถานใช้เวลา9 ปีนะพี่น้อง สมัยนั้นอดีตสหภาพโซเวียตยิ่งใหญ่ไพศาลนะแต่ขนกองกำลังเข้าไป รบไปลุกลานอัฟกานิสถานอยากให้อัฟกานิสถานเป็นสมาชิกของคอมมิวนิสต์ ก็ขนกองกำลังเข้าไปรบอยู่ประมาณ9 ปี สุดท้ายสหภาพโซเวียตก็ต้องขนกระเป๋ากลับบ้านพี่น้อง ห่อเอากระดูกกลับบ้าน แพ้นะที่อัฟกานิสถานรบมา9 ปี มันสู้เจ้าถิ่นไม่ได้หรอกพี่น้อง อะไรยังไงก็แล้วแต่มันก็สู้เจ้าถิ่นไม่ได้หรอก พอเจ้าถิ่นจิตใจมุ่งมั่นนะเขาจะสู้เพื่อปกป้องบ้านเมืองเขาพละกำลังแรงใจเขาดีนะแต่คนที่มาลุกลานนะหาพละกำลังแรงใจไม่มีเลยพี่น้อง รบไปนานๆเหนื่อยเข้ามาแล้วมันจะคิดได้นะว่าเอ๊ะอยู่ดีๆกูจะมารบกับยูเครนทำไมใช่ไหม กูจะมาลุกลานเขาทำไมวะนอกจากคนที่ จิตใจชั่วร้ายโหดร้ายไม่รู้จักแยกแยะชั่วดีครับพี่น้อง
Коли сьогодні працювали,
ไม่รู้จักแยกแยะชั่วดีก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำนะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
це була робота по живій силі противника.
แต่ความจริงแล้วไปลุกลานคน อื่นไม่ใช่เรื่องที่ถูก
Піхота, відповідно, наступала, ми її притискали, щоб наші могли навести
ต้องหรอก นึกถึง
свої.
ฮิตเลอร์เข้าไปบุกโซเวียตเนี่ยถูกไหมล่ะ
Настрій бойовий.
คนรัสเซียก็ยังบอกว่าไม่ถูกเลยเป็นเรื่องที่ไม่ควรเข้าไปลุกลานประเทศอื่นใช่ไหม
Тримаємо, даємо гідну відсіч.
แต่ว่าตัวเองมาลุกลานยูเครนเนี่ยมันถูกหรือไม่ล่ะมันก็ไม่ถูกอะพี่น้อง
Гідний вигляд.
เพราะได้ผู้นำที่
Сильний дух високий.
กระหาย สงครามอยากจะยึดครองแผ่นดินของคนอื่น
Наша правда з нами буде. Отже,
อ้างโน่นอ้างนั่นอ้างนี่
слава
ถ้าหากโลกทั้งโลกยังไม่สามารถหยุดยั้งคนที่ก่อสงครามได้พี่น้องจะมีประเทศอื่นเอาอย่างนะเพราะว่าเห็นประเทศจีนหึ่ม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 ไปซ้อมรบอยู่ที่ข้างๆประเทศไต้หวันนะ เมื่อก่อน180โลนะพี่น้องปัจจุบันนี่เขาบอกว่าประมาณสัก 18-19 โล หมายถึงว่าเมื่อก่อนนะ จีนไปซ้อมรบห่างจาก
Щойно
ประเทศไต้หวันนะ180 โลปัจจุบันนี้ขยับเข้ามาเหลืออยู่ประมาณสัก 18-19 โลก็ถือว่า
30 травня скупчення як кажуть, відпрацювали.
จะเอาเยี่ยงนะพี่น้องจะเอาเยี่ยงและจะทำอย่างนะเอาเยี่ยงเอาอย่างจาก
Якийсь вихід і
รัสเซียเห็นรัสเซียบุกยูเครนตัวเองก็อยากจะบุกไต้หวันเนี่ยพี่น้อง คือคนไม่ยอมรับกฎ
152,
กติกาของโลก
це більше таке.
ที่ต้องการอยู่อย่างสงบสุข
Це вже.
คนเรามันต้องอยู่ร่วมโลกกันได้แบบสงบสุขคือพี่น้องไม่ใช่ว่า ตัวเองมีอาวุธยุทโธปกรณ์จะไปเล่นงานใครก็ขนไป ไม่ใช่อาวุธยุทโธปกรณ์สร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องประเทศนะไม่ใช่สร้างขึ้นมาเพื่อจะเอาไว้เป็นลุกลานคนอื่น แบบนี้ ไม่ถูก เอานิสัยของฮิตเลอร์มาใช้ 100% เลย ที่เห็นทั้งหมดนี้ก็เป็นตะวันออกของคาร์คิฟพี่น้องกองกำลังยูเครนก็ยังปักหลักสู้กับรัสเซีย ชัยชนะต้องเป็นของเจ้าของพื้นที่ คนที่มาลุกลานนั้นเนี่ยต้อง เก็บเสื้อผ้า ยัดใส่กระเป๋า ต้องกลับบ้านเดิมนะพี่น้องถ้าดูประวัติศาสตร์การรบทุกท้องที่นะ หลายๆที่ที่รบกันมานะ คนที่ไปลุกลานคนอื่นนะจะพ่ายแพ้นะ มาดูประวัติศาสตร์หลายๆที่นะ ดูอย่างอัฟกานิสถานเนี่ย อดีตสหภาพโซเวียตไปบุก9 ปีสุดท้ายก็ขนของกลับบ้านอเมริกาไป20 ปีก็ขนของกลับบ้านไปดูที่เวียดนาม อเมริกาก็รบอยู่20 ปีสุดท้ายก็ต้องขนของกลับบ้าน สู้เจ้าถิ่นไม่ได้หรอกพี่น้องบ้านของใครใครก็รักใครก็หวงคนที่เป็นเจ้าของบ้านก็ต้องสู้เต็มที่ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้ครับสวัสดีครับ